ที่ยังไงกินก้อยขมไง
เห็นพยานใบไม้
เอาก้อย
ดำไหมครับมัน
โอ้เสียดายเสียดาย
แม่อันนี้เอาเอาเม็ดใส่ออก
สองสามมา ว้าว เค็มไหมเนี่ยไม่เค็มนะ ไก่ทอดน้ำปลา เปิดดิ
โชว์ไงโชว์ประกาศไม่พอ
โอ้ว้าวสุดยอด อือหือ
สีขาวฝาสีฟ้าน่ะ
เฮีย แมงอะเยอะเกิน
เมื่อวานไม่มีอ่ะวันนี้มาเลย
ทำอะไร นั่งเล่นรอพี่ รอพี่มินนี่ เด็กๆกินอะไรกันอยู่คะ อะไรอ่ะ
ขนมปังไส้ครีม
ขนมปังไส้ครีม ยำยำอ่ะ อ่าให้น้องกินด้วยสิน้องอ่ะอ่า เออน้องอยากกินด้วย กำลังจะไปไร่สิริมนตราบ้านครูตานะคะ <laughs> ถึงแล้วนะครับ
ไล่สิ
ไร่ฮะ ไร่สิริมนตราเหรอมีมีหมาต้อนรับด้วย
ชื่ออะไรอะไรลูก
ชื่อไร่อะไรลูกมินี่
บ้านไร่สิริมนตรา
อ๋อโอเคมันไร่สิริมนตราใช่ไหมลูก
ข้างหน้าเป็นภูเขาเลยมินี่
เดี๋ยวเรารถเข็นสักนิด รถเข็นโคมแมว เต็มรถ อืม
เปิดโต๊ะ
เดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้มินี่เดี๋ยวกินข้าวก่อนแป๊บนึง เฮ้ยโมเดลอันนี้ใครอย่างเจ็บไปเถอะ
ไม่เหลือแล้ว
อ๋ออยู่ในมังกรมันเจ็บลง
อุ้ยโมเดลอย่างมาก
ตังเหลือเดี๋ยวซื้อเขาว่าเจ๊
อุ้ยเหี้ยฮะ
เส้น
ฮะอะไรนะ
เฮ้ย
มันก็จะมีลงไปข้างล่างหน่อย
ฮะ
เราพิงตามตามต้นไม้ตามเสาอะครับเนี่ย
ๆมันก็มีลงไปข้างล่างอยู่นิด
ป๊า
มีหูกวางมีมะม่วง
ๆตอนแรกว่าจะขึงเชือกไม่ไม่ขึงแล้วเดี๋ยวแม่งเนี่ยแม่งกัดพูดปุ๊บแม่งกัดตีนเลย
ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเราต้องไปขอปูนขาวเขามาทาไหมเนี่ยเขาไม่น่าจะมีปูนขาวอยู่นะ
หรือใส่แมสแล้วไปถามพี่
ไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอ
เขาอะถามพี่เจ้าของร้าน
ถามว่ารหัสไวไฟไว้อะไรเอาเกรดสาม
เท่าเด็กที่เท่าที่ว่าอีก
เอาเอาเกสี่สิลูกเอาคือมากน้อยแต่กี่พวง
กับเกรด เอาเกรดสามกับเกรดสี่แม่ป๊าป๊าไง
นี่ต้องอย่างนี้
มินี่ก็ชอบเกรดสองคือกัน
มินี่
ชอบเกรดสอง
เป็นเชือกเดิมมันเลยบอกว่าแมน
เชือกเชือกเดิมมัน
เมื่อวานถึงจะโมง เมื่อวาน
เมื่อวานมาถึง เกือบหกโมงเย็น
ไปมาขับ
ก็ออกมาจาก บ้านก็แวะซื้อนู่นซื้อนี่ได้
<laughs> มันโทรมา
แต่ช่วยเก็ตออกมาเก็ตมันมีข้าวหลามอยู่แล้ว
น้อง
แต่มาไม่ได้
อ๋อ
เออค่อยมาก็ชวนเขานั่นแหละ
เออเขา มามาไม่มาก็ชวนไป
เมื่อวานไปแล้ว
นี่มินี่ให้น้องใส่ด้วย
เร็วเดี๋ยวโดน
น้องน้องน้องอยากเห็นหน้าน้องในจอ
จะไปไหนนะ
เอาไปนะ
ฟัง ตอกจะไม่ไม่ถึงเลย บางคนแม่งกำลังจะขมวดอืมใจเย็น
น้องมาแม่
หนึ่งขอไปซี่กินนะแก้วไปเลย หนึ่ง <laughs> เชิงหิวน้ำแต่ว่า เนื้อเด็กเขาเขาเช้าก็ยังไม่ได้กินเลยนี่ เฮ้ยเอาแก้วไว้ก่อนก็ได้ ตั้งให้เขาแม่เขา
ดีๆมันจะง่วงนอนแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปังให้แป๊บนึง
ใช่ ใช่ถ้ามันเด็กแบบหรือว่ามันเล่นซ่อนแอบอะไรกัน อ่ะกินเนาะ นั่งลงนั่งไม่อะไรล่ะแน่นอน
ถ้าเป็นสีเบจสามตัวเลยมึงเอ้ย
มันเพิ่งออกทีหลังสีเบจอ่ะไม่งั้นไอ้หนึ่งมันล่ำแล้ว
เออ นั่นเด
กูกระเซล
รู้แล้วก็ดูอะไรเสื้อสีนี่มันได้สองที่แล้วแหละเสื้อสีน้ำตาลเนี่ย
แต่สีเนี่ยมันเข้ากับสีเต็นท์ไง
โอ้ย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 เนาะ
ต้องถ่ายต้องถ่ายรูปซะด้วย
ตายตาย
อ่ะอ่ะนั่งนั่งนี่ไงเอาอย่างเอาอ่ะทำไมอ่ะนั่งนี่มา อ่ะเดี๋ยวเก้าอี้หนูเอาเก้าอี้หนูลูกเดี๋ยวอ่ะ
นี่นั่งนั่งฝั่งนี้นะหนู กลัวแล้วไปแล้ว
ทำไมมันใหญ่วะเต็นท์ใหม่เหรอ
น้ำหนูตก
ก็เต็นท์เก่าเลยสิ
มันมาอยู่วันนี้มันทำไมวันนี้มันใหญ่วะ
เออแต่เวลามันดูมันเหมือนมันใหญ่กว่าวันนั้นน่ะ
ก็
เออมันใหญ่
หรือว่า
เต็นท์เก่า
กว่า
มันเป็น
มันจะไปเต็นท์ใหม่ไหน
มันใหญ่กว่าเดมา
มัน
หรือว่า
เดีย
มันมันใกล้ไงเราเรา
มันเป็นกับพื้นที่วะเออแล้ว
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time. I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend
มาป้าพนอป้าพนอมา
that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great.
ครับ นี่
I think about you a lot. It's almost like I can't stop, Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen.
มันหลงทิศง่าย
Yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop,
เราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมลูก มันมีที่กางเต็นท์ฝั่งนู้นด้วย
can't stop.
ของเราฝั่งไหน
Yeah, yeah.
ของเราอยู่ฝั่งนู้น
You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay.
อืม อ่า ไป
It's just a phase,
เอาวิ่งมาเลย
and everything is going just great.
เอาไม่รอป้าเลย
I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. It's almost like I can't stop.
ตัวหลานอ้วนเนาะเขาเรียกบัญชีเนาะไปเติมเงินไปซื้อของเล่น
Yeah, yeah. Can't stop. No, no.
ทำอะไรจู้เนี่ย เอามีปลา ไหลมามาด้วยเหรอ
Think about you a lot.
โอ้โห
It's almost like I can't stop.
แม่ ธรรมดาเว้ยไม่ธรรมดาเว้ย
I can't stop. I can't stop.
มันกินเหล้าบ่อร่อยไหม
Can't stop.
เดี๋ยวกูอยาก ที่ยังไงกินก้อยขมไง
เคยเห็นพยาธิใบไม้ในตับไหมครับวันนี้
เอาก็
มันมีก้อยเปรี้ยวก้อยขมก้อยบ่ชอบกินก้อยขมเหมือนกัน
เอาเหม็นแกต้มเพี้ยนี่
ก็นั่นเดียวก็อยากลองฝีมือเขาคือกัน
เนื้อนี่จะกินกับอะไร
กินคนละแบบ
เลยหรือนิดนิด
อะไรเนื้อ
ชิมก่อนนะ
มินี่ล่ะ
จุ เอา
ก็นี่ดีพี่เกตน้ำป่าก็มึงมีคนเห็นป่ะ
ป๋าตาอะไร
โอ้โหใจตันเนาะ
ดูตาไอ้กินเถอะ
อือหือ
ตาหน่อไม้ เสพ
ไม่น่าใส่ตันอ่ะอาจจะเป็นมะละกอเลย
โอ้เสียดายเสียดาย
อันนี้เอาเอาเม็ดใส่ออกให้หน่อย
นี่เมียหลับเปรี้ยวไอ้ก้อยเปรี้ยวมันอร่อยอันนั้นของเขาลาวเท
อืมแล้วแล้วอันอันนี้ลาวลาวเลย
ฮะอันนี้
อันนั้นลาวอันนั้นลาวแท้อันนี้ลาวเลย
เราปอกกระเทิน
เอาเม็ดขุดออกให้หน่อย
โอ้โหแม่งหูเยอะจังวะ
โอ้พี่น้องหลาย
ป้องกันน้ำได้ไหมอ่ะฮะป้องกันน้ำได้ไหมบอก
กันได้ครับ <laughs> อ๋อครับมา ป๊าก็มองไม่เห็นเหมือนกัน อะไรสีอะไร เออ เออ เอออดัมอดัมหนึ่งสองอดัมหนึ่งสอง
รถบัสรถไฟ
ทำหน้าฉันมากอะ ทำหน้าบูด
เรียนเลย
รถบัสรถไฟ
ตื่นอ่ะลูกเป็นเล่นลูกบอลอันนี้เป็นบ้านบอลเหรอคะ เหรอคะเออตื่นมาก็เล่นบ้านบอลเลยใช่ไหมลูก
เหรอคะ
โอเค ล้างมาแล้วเรียบร้อย
ไม้ทำอะไร
อ้วนเลยมายัง
ไม่ต้องกลัว
ถ้วยกับจานนี่ว่าจะไม่พอ
เอาอะไรก็มาล่างจริง
เออถ้วยจาน
เดี๋ยวจะพูดพ่อไปไหนนะ ตรงนี้แหละ ถามว่าขวดคือพูดพ่อกินตัวเดียว อะไรนะ เออยังพูดยังพ่อ
แล้วแบบมึงจะแดกอะไร
เออน้ำอ่ะมันล้างยาก เมาอยากล้าง
อันนั้นลงทางนี้
โอเค
What you got to lose?
เออ
Make up your mind.
เอา
Tell me what are you gonna do? It's only me.
เอาคือเก็บมาจากต้นกระบาด
เอาเทปลาร้านี่
เออเห็นไหมมีแต่คน
นี่
ล่างยังล่างยัง
บริการ
ล่างล่างล่างยังเนี่ย
อืม
ยังยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวแป๊บนึง เรามาทำอะไร ไม่รับแต่บอกแล้ว แล้วแม่ไหน ช่วยพ่อแม่
เดี๋ยวสายแข็งนั่งอยู่เห็นไหม
ไม่ซ้ายกับขวา นี่ ก็สองฝั่งเลยมีกับขาไปขากลับเลยเว้ย
จวดจวดนี่
เมื่อขาไปขากลับเลยเว้ย
เออ
เด็กเอ็นเด็กเอ็นปิดหน้าไว้ปิดหน้าไว้
อืม เป็นหนาไว้เด็กเย็น
เออ
I did a lot of bad things, and never did I give in.
Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. And from that moment I knew that a home is whatever you choose. That's the thing about you. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in.
ปิดไฟก่อนนะ ครับ ไม่ไหวแมง
From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you make sure I'm all you missed. Baby, it takes just one kiss. Many years have gone by. Many tears have dried out. I know that I will be with you as long as you still want me to.
เพื่อนรุ่นเดียวกัน
All the things we've been
แต่แต่แบรนด์คนละแบบไอ้แบรนด์นี่แต่ไก่เบียร์ทำ
through,
เลย
everything that's been you.
แต่เก็ตไม่มี แต่เก็ตไก่หมูนั่นอีกแบบหนึ่ง
There isn't
แยกชนชั้นกัน
เออมัน
ประเทศไทย
anything else that I wish I
แยกชนชั้นวัน หน้า
แยกเป็นสเต็ปเนี่ย
had done to be true.
เออ
กลุ่มเดียวกันเนี่ยจริงเนาะ มันคนละแบบ
Yeah, that's the
อื้อหื อ
ข้าวเหนียวสุกแล้วข้าวเหนียวสุกแล้ว
ข้าวเหนียวก็สุกแล้วโอ้โห
thing about you.
เปิดดิ
โชว์ไง โชว์ประกันไม่พอ
โอ้
The best thing I did,
สุดยอด
แคมป์ยังไงต้องมีข้าวกินนะ
and I want you to know,
คะ ยังไงก็ต้องมีข้าว
ไม่บางทีแบบไล่ข้างเขา
was letting you in.
ไก่ทอดน้ำปลา
From that moment I knew that you were all I
อยู่ว่าเอ้า
หานักๆไปทำ
missed. Baby, it took just
อะไรโอ้โห
one
ปลาไหล
kiss.
โอ้โหปลาไหลตัวใหญ่แล้วเนี่ยโหดูหัวมันด้วย
'Cause here in your arms I can
นี่เดี๋ยว อะไรก็สูบบอก
โอ้โหปลาไหลสุกบอกเลยสวยเลย
finally let go. The rest of the world is outside when you make sure
ว้า เค็มไหมเนี่ยไม่ เค็มนะ
กินกับเหล้าพอดี
I'm all
อืม
you
โลสามบาท
ไหนดูน้องหน่อย
missed.
นินนี่ดูน้องหน่อย
Baby, it takes just
นินนี่
one
สามบาท
kiss.
ตังอะไรวะ
เอเอเหรอ
วิ่งออกไปขอไปให้เขามีตังค์หนึ่งสามบาท ไอ้เนี่ยจานมาอย่างงาม
ไหนเอาตุ๊กเอาตุ๊กตาหนูไปเลยเอาเอาเอาน้องไปโอ้ตายแล้วไหนอือหือ ปลาไหลปลาไหล
อาหารเช้าอะล่ะ
อาหารเช้า
The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment, I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause he